อ่ะโอเคนะครับ เกี่ยวกับค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ นะครับนะ ก็เป็นค่าฟังก์ชันตรีโกณที่ใช้ในการศึกษาเรียนรู้กันนะครับ นอกนั้นมุมอื่นๆเนี่ยเราก็ใช้การเปิดตารางนะครับ นะ พวกนี้เป็นค่าที่ควรท่องได้ นะ เอ่อถ้าบอกว่า ใช้การนับนิ้วได้ไหมใช้การนับนิ้วแบบนี้ก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่คล่อง นะครับมันไม่คล่องหรอก แล้วก็เวลาเจอปัญหาบางอย่างเนี่ย ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นน่ะนะครับมานั่งนับนิ้วอยู่เนี่ยมันไม่เชื่อมโยงความคิดนะครับ นะมันไม่เชื่อมโยงความคิดของเรา นะเมื่อเจอปัญหาที่ซับซ้อนแล้วมันต้องเชื่อมโยงตัวเลข เข้ากับแนวทางที่จะไปแก้เนี่ย นะบางทีมัน มันมันเชื่อมโยงไม่ได้ นะครับ งั้นถ้าเกิดว่าเด็กๆมีเวลาหน่อยก็นั่งท่องให้ได้นะครับนะ สำหรับตัวครูเนี่ยครูท่องได้ นะครับนะ ตอนท่องครูท่องยังไงครูก็จะท่องมุมสามสิบก่อนแล้วก็ตามด้วยมุมสี่สิบห้าแล้วก็ตามด้วยมุมหกสิบอย่างเช่น ครูก็จะท่องเรียงมานะ sin cos แล้วก็ tan นะ หนึ่งส่วนสอง root สามส่วนสอง root สามส่วนสามนะ root สองส่วนสอง root สองส่วนสอง หนึ่ง root สามส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง root สามเนี่ยครับ เห็นไหม ก็คือท่อง sin cos tan ของมุมสามสิบแล้วก็ต่อด้วย sin cos tan ของมุมสี่สิบห้าแล้วก็ต่อด้วย sin cos tan ของมุมหกสิบ แบบเนี้ย ดังนั้นพอตัวเลขพวกนี้มันอยู่ในหัวสมองเราแล้วเนี่ย เเวลาเจอโจทย์ที่มันให้ตัวเลขมา มันจะมันก็ทำให้เราเชื่อมโยงความคิด จากตัวเลขนั้นเนี่ยไปสู่ วิธีการแก้นะครับนะ แต่ถ้าการนั่งนับนิ้วเนี่ยอืม อ่ะมันก็ดีอะนะ อ่ะมาดูกันมาดูถ้าถ้าเราจะนับนิ้วนะดูวิธีการใช้กัน อ่ะ นิ้วโป้งนี้ก็จะแทนมุมศูนย์องศานะครับนะก็เอาไว้หาฟังก์ชันตรีโกณของมุมศูนย์องศานะครับ นิ้วนี้ก็ของสามสิบ สี่สิบห้าองศาหกสิบองศาเก้าสิบองศานะครับ นะเวลาจะคิดค่าไซน์ ก็รูทซ้ายหารด้วยสอง คิดค่า cos ก็รูทขวาหารด้วยสอง คิดค่าแทนก็รูทซ้ายหารด้วยรูทขวา เออมันเป็นยังไงอ่ะ ขอยกตัวอย่างเอาที่มุมสามสิบแล้วกันนะ ถ้าที่มุมสามสิบเด็กๆก็เอานิ้วนี้ลงมา เนี่ย นะตอนมุมสามสิบเห็นไหมครับดูในภาพเห็นปะเอานิ้วนี้ลงมานะครับจะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ย มันจะเหลืออยู่หนึ่งนิ้วใช่ไหมครับ นะซ้ายคือรูทซ้ายหารสองก็เป็นรูทหนึ่งหารด้วยสอง รูทหนึ่งก็ได้หนึ่ง นะซ้ายสามสิบจึงเป็นหนึ่งส่วนสอง นะ คอสคือรูทขวาหารสอง ด้านขวาเนี่ยจะเหลืออยู่สามนิ้ว เนี่ย cos สามสิบก็เลยเป็น root สามแล้วก็ส่วนด้วยสอง นะ tan คือ root ซ้ายหารด้วย root ขวา root ซ้ายซ้ายมีหนึ่งนิ้ว นะหารด้วย root ขวาขวามีสามนิ้ว นะ root ซ้ายหารด้วย root ขวาก็ root หนึ่งหารด้วย root สาม root หนึ่งได้หนึ่ง นะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วน root สามนะครับหนึ่งส่วน root สามหรือ root สามส่วนสามนั่นเอง มาจากการที่ทำให้ตัวส่วนไม่ติดกลนก็โดยการเอา root สาม คูณเข้าไปทั้งเศษทั้งส่วนนะ root สามคูณหนึ่งก็ได้ root สาม root สามคูณ root สามก็ได้สาม นะเพราะฉะนั้นหนึ่งส่วน root สามกับ root สามส่วนสามมันก็คือค่าค่าเดียวกัน นะ โอเคนะครับ นะ อันนี้ยกตัวอย่างของมุมสามสิบเนาะอ่ะลองมาดูที่มุมศูนย์ซะหน่อย อ่ะมุมศูนย์ก็เอานิ้วนี้ พับเข้ามาก็เป็นรูปนี้เนาะ อ่า ซ้าย คือรูทซ้ายหารสอง เด็กๆครับด้านซ้ายของนิ้วที่พับลงมาเนี่ยไม่มีสักนิ้วเลย เออรูทซ้ายหารสอง มันไม่มีสักนิ้วเลยอ่ะก็ศูนย์นิ้วใช่ไหมครับ ก็เลยกลายเป็นรูทศูนย์หารสอง นะ รูทศูนย์ก็ได้ศูนย์หารด้วยสองก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นไซน์ของมุมศูนย์ก็เลยได้ศูนย์ นะ cos นะคือรูทขวาหารสอง ด้านขวามือ ของนิ้วที่ถูกพับลงมามีอยู่สี่นิ้ว รูทขวาก็เลยเป็นรูทสี่รูทสี่หารด้วยสอง รูทสี่ก็ได้สอง สองหารสองก็ได้หนึ่ง cos ของมุมศูนย์องศาจึงได้หนึ่ง นะ tan คือรูทซ้ายหารด้วยรูทขวา รูทศูนย์หารด้วยรูทสี่ รูทศูนย์ได้ศูนย์รูทสี่ได้สอง ศูนย์ตั้งแล้วเอาสองหารก็ได้ศูนย์ โอเคนะครับ ถ้ามุมสี่สิบห้าก็นิ้วนี้ก็เอานิ้วนี้ลงมานะครับ นะ ด้านซ้ายมีสองนิ้วด้านขวาก็สองนิ้ว ซ้ายคือรูทซ้ายหารด้วยสองก็เป็นรูทสองหารด้วยสอง นะครับนะก็คือรูทสองส่วนสองนะครับ นะ ซึ่งก็เป็นค่าเดียวกันกับหนึ่งส่วนรูทสองนะครับ นะ cos คือรูทขวาหารด้วยสองด้านขวาก็มีสองนิ้ว นะรูทขวานะรูทขวาหารด้วยสอง นะก็เป็นรูทสองส่วนสองเหมือนกันนะครับ นะ tan คือรูทซ้ายหารรูทขวา รูทซ้ายก็รูทสองรูทขวาก็รูทสอง นะซ้ายก็สองนิ้วขวาก็สองนิ้วรูทซ้ายหารรูทขวารูทสองหารด้วยสองก็ได้หนึ่ง นะ มุม สี่สิบห้า นะค่า tan จะเป็นหนึ่งนะครับค่า sin กับค่า cos จะเท่ากันอันนี้ก็ควรจำได้นะครับ ที่มุม สี่สิบห้า นะครับย้ำกันอีกทีนะครับที่มุม สี่สิบห้า ค่า sin กับค่า cos จะเท่ากัน นะ จะได้ค่า tan เป็นหนึ่ง ถ้ามุม หกสิบ ก็นิ้วนี้นะครับพับลงมา ซ้ายจะมีสามนิ้วขวาจะมีหนึ่งนิ้ว ซ้ายคือรูทซ้ายหารด้วยสอง รูทซ้ายก็รูทสามเห็นไหมซ้ายมีสามนิ้วก็รูทสามก็รูทสามส่วนสอง นะ cos คือรูทขวาเราหารด้วยสองขวามีหนึ่งนิ้ว เนี่ยรูทขวาก็รูทหนึ่งเราหารด้วยสองก็เป็นหนึ่งส่วนสอง นะ tan คือรูทซ้ายหารด้วยรูทขวารูทสามหารด้วยรูทหนึ่ง รูทหนึ่งก็ได้หนึ่งรูทสามหารด้วยรูทหนึ่งนะรูทสามหารด้วยหนึ่งก็ได้รูทสาม นะ โอเค อันนี้นิ้วนี้สำหรับมุมเก้าสิบนะเวลาจะหาฟังก์ชันตรีโกณมุมเก้าสิบก็พับนิ้วนี้ลงมา จะเห็นว่าทางด้านซ้ายจะมีสี่นิ้วทางด้านขวาจะไม่มีเลยสักนิ้วนะ ซ้ายคือรูทซ้ายหารสองนะทางด้านซ้ายมีสี่นิ้ว รูทสี่หารสองรูทสี่ได้สอง สองหารสองได้หนึ่งซ้ายเก้าสิบจึงเป็นหนึ่ง cos เก้าสิบนะครับ cos คือรูทขวาหารด้วยสอง ทางด้านขวาของนิ้วที่พับลงมาไม่มีเลยสักนิ้วนะครับ ก็เลยเป็นรูทศูนย์หารสองก็ได้ศูนย์ tan เก้าสิบนะรูทซ้ายหารด้วยรูทขวา นะซ้ายมีสี่นิ้ว นะขวาไม่มีสักนิ้วศูนย์นิ้ว รูทสี่ได้สองรูทศูนย์ได้ศูนย์ เมื่อตัวหารเป็นศูนย์มันจะหาค่าไม่ได้ นะก็เลยเป็น infinity นะครับสองส่วนด้วยศูนย์ ก็เป็น infinity นะ tan เก้าสิบจึงเป็น infinity นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่ไปสัมพันธ์กับ เด็กๆนึกถึง ตอนที่เรียนพีทาโกรัสเนี่ยมันมีอัตราส่วนสามเหลี่ยมมุมฉากบางอันใช่ไหมอย่างเช่นสาม สี่ ห้า ห้า สิบสอง สิบสาม เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอะไรพวกเนี้ย แปด สิบห้า สิบเจ็ดอะไรพวกเนี้ยตอนที่เรียนพีทาโกรัสนะ เอาละมาดูเจ้าสาม สี่ ห้าก่อนเจ้าสาม สี่ ห้าเนี่ย เนี่ยมันเป็น มันเป็นรูปนี้ครับ เนี่ยมันเป็นของมุม ห้าสิบสามกับสามสิบเจ็ด จริงๆมันไม่ใช่ห้าสิบสามพอดีสามสิบเจ็ดพอดีหรอกนะมันมีทศนิยมนิดๆนะ แต่ว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงมากนะครับ อ่ะโอเค มุมโต มองออกไปด้านตรงข้ามก็จะยาว มุมที่เล็กกว่ามองออกไปด้านตรงข้ามก็จะสั้น เห็นไหมครับ มุมสามสิบเจ็ดมันเล็กกว่ามุมห้าสิบสามใช่ปะ งั้นด้านตรงข้ามของมุมสามสิบเจ็ดจะสั้นก็คือสาม ด้านตรงข้ามของมุมห้าสิบสามก็จะยาว ก็เลยเป็นสี่ นะด้านตรงข้ามของมุมเก้าสิบอันนี้ใหญ่สุดก็เลยเป็นห้า นะไอ้สามเหลี่ยมสามสี่ห้าเนี่ยคือของอันนี้แหละ อ่ะนะถ้าเราสนใจมุมห้าสิบสามนะ นะถ้าสนใจมุมห้าสิบสาม ตอนนั้นชื่อเรียกของด้านจะเป็นยังไง เมื่อสนใจมุมห้าสิบสาม ด้านนี้ ติดมุมห้าสิบสามก็เป็นด้านชิด ด้านนี้เป็นด้านข้าม ด้านนี้ชื่อเรียกไม่เปลี่ยนด้านเฉียงเฉียงเนี่ยนะด้านห้านี้เป็นด้านฉากเสมอ ไซน์คือข้ามฉาก คอสคือชิดฉาก แทนคือข้ามชิด อ่ะโอเค ข้ามฉากก็สี่ส่วนห้า คอสคือชิดฉาก สามส่วนห้า แทนคือข้ามชิดนะครับ สี่ส่วนสาม ทีนี้ เมื่อเปลี่ยนมาสนใจมุมสามสิบเจ็ดบ้าง อะไรที่มันเปลี่ยนแปลง สองด้านนี้มันจะสลับชื่อกันถูกไหม เมื่อสนใจมุมสามสิบเจ็ดด้านสี่จะกลายเป็นด้านติดมุม งั้นด้านนี้กลายเป็นด้านชิดละ ด้านนี้กลายเป็นด้านข้าม ข้ามฉาก แต่ถ้าเทียบกับของมุมห้าสิบสามเนี่ย ด้านข้ามเดิม เนี่ย เดิมเคยเป็นด้านชิดของมุมห้าสิบสาม เพราะฉะนั้น มันจึงไปเหมือนกับเจ้าอันนี้ครับ เนี่ยลองดูดิ เนี่ยข้ามฉาก เป็นสามส่วนห้า คอสคือชิดฉาก ชิด ตอนสนใจมุมสามสิบเจ็ดด้านชิดน่ะ นะครับ มันเป็นด้านเดียวกันกับ ด้านข้ามของตอนเป็นมุมห้าสิบสาม เนี่ย ด้านนี้ ด้านที่ยาวสี่เนี่ย ถ้าตอนเป็นมุมห้าสิบสามเนี่ยมันคือด้านข้ามถูกป่ะ ดังนั้นชิดฉากตรงนี้นะครับ สี่ส่วนห้าตรงนี้ มันจะไปมีค่าตรงกันกับไซน์ของมุมห้าสิบสาม สังเกตไหมครับ ไซน์ห้าสิบสามจะไปเท่ากับคอส สามสิบเจ็ด ขณะที่ไซน์สามสิบเจ็ดก็จะไปเท่ากับคอสห้าสิบสาม มันจะสลับค่ากันเห็นไหมครับ เนี่ย มุมคู่มุมคู่เนี่ยซึ่งมันจะรวมกันได้เก้าสิบเนี่ย ค่าไซน์กับค่าคอสของมันอาจจะสลับกัน มันไม่จบแค่นั้น แทนคือข้ามส่วนชิด ข้ามเป็นสาม ชิดเป็นสี่ จำได้ใช่ไหมครับ มันสลับชื่อกันใช่ป่ะเมื่อมุมมันเปลี่ยนเมื่อมุมที่สนใจมันเปลี่ยน อ้าว มันก็เลย กลายเป็นมาสลับตัวเลขกัน เนี่ยจากสี่ส่วนสามกลายเป็นสามส่วนสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าแทนของสองอันเนี้ย มันจะพลอยเป็นส่วนกลับกันไปกันไปด้วย นะครับ ดังนั้นกลายเป็นว่าสำหรับมุมที่จะรวมกันได้เก้าสิบเนี่ย ค่าไซน์กับค่าคอสเนี่ย นะครับมันจะสลับคู่กันนะครับ ขอยกตัวอย่าง อย่างมุม ห้าสิบสอง เออ ต้องรวมกับมุมสามสิบแปดใช่ไหมครับ มันถึงจะได้ เก้าสิบองศาใช่ไหม ห้าสิบสองบวกสามสิบแปดแล้วมันจะได้เก้าสิบองศา นั่นแสดงว่า ไซน์ห้าสิบสอง ก็จะไปเท่ากับคอสของมุมห้าสิบแปด ขณะเดียวกัน คอสของมุมห้าสิบสอง ก็จะไปเท่ากับไซน์ ของมุม ห้าสิบแปด แล้วก็ แทนของมุมห้าสิบสอง ก็จะไปเป็นส่วนกลับ นะเป็นส่วนกลับของเอ่อ แทนของ ขอโทษขอโทษสามสิบแปด สามสิบแปดองศานะครับ แทนห้าสิบสองก็จะไปเป็นส่วนกลับของ เอ่อแทนสามสิบแปดส่วนกลับของแทนเราเรียกว่าคอส ก็จะไปเท่ากับคอสของมุมสามสิบแปดเนี่ยแบบเนี้ย นะ แต่ไอ้ตรงนี้ยังยังไม่ต้องกังวลอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในภายหลังนะมันจะมีหัวข้อหัวข้อหนึ่งพูดถึงเรื่องนี้อยู่ นะ เดี๋ยวตรงเนี้ยเราแค่ฝึกหาแค่นั้นเอง นะฝึกหาให้คุ้นให้ชินนะครับ นะตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเดี๋ยวมีหัวข้อ ที่จะพูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะนะ อ่ะโอเค เมื่อสนใจมุมสิบหก ด้านยี่สิบสี่ จะอยู่ติดมุมด้านยี่สิบสี่จะถูกเรียกว่าด้านชิด ดังนั้นด้านเจ็ดจะถูกเรียกว่าด้านข้าม นะด้านประกอบมุมฉากเนี่ยมันจะด้านหนึ่งจะเป็นด้านชิดด้านหนึ่งจะเป็นด้านข้ามแหละ นะส่วนเจ้าด้านเฉียงเฉียงเนี่ย นะจะเรียกว่าด้านฉาก นะ ด้านที่ไม่ได้ตั้งฉากกับใครเลยอ่ะนั่นแหละเรียกว่าด้านฉาก ส่วนเจ้าด้านประกอบมุมฉากเนี่ยด้านหนึ่งจะเรียกด้านข้ามด้านหนึ่งจะเรียกด้านชิด ด้านไหนที่อยู่ติดมุมที่เราสนใจด้านนั้นจะถูกเรียกว่าด้านชิดเวลานี้สนใจมุมสิบหก งั้นด้านด้านนี้ มันติดอยู่กับมุมสิบหกด้านนี้จึงถูกเรียกว่าด้านชิดนะครับ อ่ะ ไซน์คือ ข้ามฉาก คอสคือชิดฉาก แทนคือข้ามชิด ข้าม ฉาก คอสคือชิด ฉาก แทนคือข้ามชิด ทีนี้สนใจมุมเจ็ดสิบสี่บ้าง ชื่อเรียกสองอันนี้จะเปลี่ยนละ ถ้าสนใจมุมเจ็ดสิบสี่ด้านที่อยู่ติดมุมคือด้านเจ็ด ด้านที่อยู่ติดมุมก็จะเรียกด้านชิด งั้นด้านยี่สิบสี่กลายเป็นด้านข้าม นะไซน์ข้ามฉาก คอส ชิดฉาก แทนข้ามชิด นะ นะเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าจะเป็นของมุมสิบหกองศากับเจ็ดสิบสี่องศานะครับ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากที่ควรจำได้นะครับ อ่ะโอเค ข้าม ยี่สิบสี่ฉากยี่สิบห้า นะ คอสคือชิดฉากเจ็ดส่วนยี่สิบห้า แทนคือข้ามชิด ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด ลองสังเกตเนาะ ไซน์ของสิบหกองศาจะเท่ากับ cos เจ็ดสิบสี่ ขณะที่ไซน์เจ็ดสิบสี่ก็จะไปเท่ากับ cos สิบหก นะ แบบเดียวกัน นะ สาม สี่ ห้า อันนี้จำไว้ว่าเป็นของมุมห้าสิบสามกับสามสิบเจ็ด นะครับ นะ แล้วก็เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าจำไว้ว่าเป็นของมุมสิบหกกับเจ็ดสิบสี่ มุมสิบหกเป็นมุมเล็ก ด้านตรงข้ามของมันก็ต้องสั้น เจ็ดสิบสี่เป็นมุมใหญ่ด้านตรงข้ามของมันก็ต้องยาวกว่า โอเคนะครับ ทีนี้ มุมสิบห้ากับเจ็ดสิบห้า มุมนี้ได้ใช้บ่อยเลย นะมุมนี้ได้ใช้บ่อยเลย อันนี้ต้องจำรูปนี้ต้องจำ นะ รูทหกบวกรูทสองรูทหกลบรูทสอง เอ่อมุมสิบห้าเป็นมุมเล็ก ด้านตรงข้ามก็เลยสั้นกว่านะก็เลยเป็นรูทหกลบรูทสองมุมเจ็ดสิบห้าเป็นมุมที่ใหญ่กว่าด้านตรงข้ามจึงยาวกว่าก็เลยเป็นรูทหกบวกรูทสอง นะครับ นะ ส่วนมุมฉากตรงนี้ก็เป็นสี่นะครับ นะ ก็ ลองเอาสองค่านี้พีทาโกรัสดูก็จะได้สี่แหละ นะ อ่ะโอเค สมมุติสนใจมุมสิบห้านะครับ ถ้าสนใจมุมสิบห้าด้านนี้จะเป็นด้านชิด ด้านนี้จะเป็นด้านข้าม ด้านสี่จะเป็นด้านฉาก ข้ามฉาก คอสคือชิดฉาก แทนคือข้ามชิด นะ รูปนี้ควรจำนะครับมุมสิบห้า เจ็ดสิบห้ามีโอกาสได้ใช้เยอะ นะครับ รูทหกลบรูทสอง ส่วนสี่ คอสคือชิดฉาก ชิดรูทหกบวกรูทสอง ฉากก็คือสี่ ข้ามชิด รูทหกลบรูทสองหารด้วยรูทหกบวกรูทสอง นะ ถ้าสนใจมุมเจ็ดสิบห้า ถ้าสนใจมุมเจ็ดสิบห้าชื่อเรียกด้านก็จะเปลี่ยนละ ด้านนี้ติดมุมด้านนี้กลายเป็นด้านชิด นะด้านนี้กลายเป็นด้านข้าม นะไซน์คือข้ามฉาก คอสคือชิดฉาก นะแทนคือข้ามชิด นะ ก็ รูทหกบวกรูทสอง หารด้วยสี่ cos คือชิดฉาก รูทหก ลบรูทสอง หารด้วยสี่ นะ แทนคือข้ามชิด รูทหกบวกรูทสอง หารด้วยรูทหกลบรูทสอง นะสามรูปนี้ควรจำได้นะครับ นะมุมห้าสิบสาม สามสิบเจ็ด ถ้าไปเจอก็ เขียนรูปนี้ขึ้นมานะแล้วก็จะได้แล้วก็เราก็จะสามารถไล่ค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติ ไม่ใช่ไล่ได้แค่ sin cos tan นะ ถ้าไล่ sin ได้ว่าเป็นสี่ส่วนห้า ก็จะรู้ cosec ด้วยก็จะเป็นห้าส่วนสี่ ไล่ cos ได้ ว่าเป็นสามส่วนห้าก็จะรู้ sec ด้วย sec ก็จะเป็นห้าส่วนสาม รู้ว่า tan เป็นสี่ส่วนสาม ก็จะรู้ cot ว่าเป็นสามส่วนสี่นะครับ นะวาดรูปได้มันก็จะรู้ค่าฟังก์ชันตรีโกณทั้งหกตัว นะครับ นะ นะรูปพวกนี้ควรจำได้นะครับ นะ